ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องธรรม ว่าธรรมเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ท่านทั้งหลาย ธรรมอยู่ที่ตัวของเรา พระพุทธองค์แม้ว่า พระองค์จะแสดงธรรม พระองค์ก็ชี้ ไปในตัว ว่าตัวนี้เป็นตัวธรรม ทำไมตัวของเราจึงเป็นธรรม เพราะว่า มีผมขนเล็บฟันหนัง มีจิตใจคิดไปคิดมา แล้วก็เรียกว่าธรรม เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงรู้เถิดว่าที่เรามีร่างกายผมขนเล็บฟันหนัง อะไรตลอดจนกระทั่งใจนี่ นั่นแหละคือธรรม พระพุทธเจ้าแสดงว่า เป็นรูปธรรมและนามธรรม ในร่างกายของเรานี้มีธรรมอยู่สอง คือรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมก็คือร่างกาย นามธรรมก็คือใจ และเป็นธรรมได้อย่างไร เพราะว่าการที่จะเป็นธรรมได้นั้น ก็เรียกว่าเป็นธรรมสองประการเหมือนกัน คือกุศลธรรมมา และอกุศลธรรมา กุศลธรรมาก็คือธรรมที่ให้ผลดี อกุศลธรรมาก็คือธรรมที่ให้ผลชั่ว เราจะเอาอันไหนมาใส่ ในธรรมอันนี้คือรูปธรรมนี้นามธรรม ถ้าเราเอาความชั่วมาใส่ ทันทีนั้น ที่รูปธรรมอันนี้ก็กลายเป็นอกุศลธรรมา ถ้าหากว่าเราอยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติความดี ทำทานให้เกิดขึ้น รักษาศีลเอาไว้ทำสมาธิภาวนาให้เกิดขึ้น ก็เรียกว่าเป็นกุศลธรรมา เมื่อเป็นเช่นนี้ผลมันก็เกิดขึ้นสองอย่าง กุศลธรรมา ผลเกิดขึ้นก็ให้ผลดี อกุศลธรรมาผลเกิดขึ้นก็ให้ผลชั่ว ผลชั่วนั้น เราต้องเข้าใจว่าคนเรานี่ตายแล้วต้องไปเกิดใหม่ ตายแล้วต้องไปเกิดใหม่ไม่ใช่ว่าตายแล้วก็แล้วกัน เมื่อกิเลสยังอยู่เราก็ต้องไปเกิดต่อไป เกิดต่อไปจะได้รับความสุขหรือได้รับความทุกข์ก็อยู่ที่กุศลธรรมาและอกุศลธรรมานี่เอง เราจะเอาอะไรมาใส่ ทันทีที่เรา ปฏิบัติสมาธิ ทันทีที่เราสวดมนต์ภาวนา ทันทีที่เราบริจาคทานการกุศล ทันทีนั้น ก็เป็นกุศลธรรมา ทันทีที่เรา มาพากันทำความชั่วฆ่าสัตว์ขโมยของเขา ขี้คดขี้โกงคอร์รัปชันสารพัดที่จะทำขึ้นมา ผิดลูกเมียคนอื่นฆ่า ฟันทะเลาะกันพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน ไม่รู้จักจบจักสิ้นนี่ก็เรียกว่าอกุศลธรรมา อกุศลธรรมาผลก็เกิดขึ้น อย่างคนกินเหล้าเมาสุราก็ตับแข็ง แล้วก็เผลอสติประมาท แล้วก็ทำให้การงานเสีย ขับรถก็คว่ำทำคนให้ตายสารพัดจะเกิดขึ้นในชาตินี้ แล้วก็ยังติดต่อไปในชาติหน้า ให้เราไปเกิดเป็นคนบ้า500ชาติ ไปเกิดเป็นสุนัขบ้า500ชาติมันคุ้มกันเมื่อไหร่ ในเมื่อเราเอาอกุศลธรรมามาใส่ตัวเรา เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย การที่เรา มีศีลเรามี ภาวนาพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า สีเลนะสุขติงยันติศีลนั่นแหละที่จะทำให้มีความสุข สีเลนะโภคสัมปทาศีลนั่นแหละจะทำให้เกิดความร่ำรวย สีเลนะนิพพุติงยันติศีลนั่นแหละที่จะทำให้เราเข้าสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นศีล ท่านก็ว่าเอาไว้ว่า ศีลธรรมดา แล้วก็ศีลขนาดกลาง ศีล สูงสุด ศีลธรรมดาก็เรียกว่าปกติศีล ถ้าศีลขนาดกลางก็เรียกว่ามัชฌิมศีล ถ้าศีลขนาดยิ่งก็เรียกว่าปณีตศีล อย่างเนี้ย เราจะเอาขั้นธรรมดา หรือเราจะเอาขั้นกลาง หรือเราจะเอาขั้นสูงสุดมันก็อยู่ที่เรา เมื่อเราปฏิบัติอย่างไรนั้น พระพุทธองค์ก็ยังทรงแสดงว่า ยาทิสังละพเสพีชัง ตาทิสังละพเสพลัง เมื่อเราหว่านพืชอะไรลงไป ผลก็ต้องออกมาเช่นนั้น เราปลูกต้นกล้วยก็ออกลูกมาเป็นกล้วยเราปลูกแตงโมก็ออกลูกมาเป็นแตงโม เราปลูกทุเรียนก็ออกลูกมาเป็นทุเรียน เมื่อเราปลูกต้นทุเรียนจะไปออกลูกมาเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ฉันใดก็ดี เราจะเอาตัวของเราเป็นกุศลธรรมาผลมันก็ออกมาดี เราจะเอาตัวของเราเป็นอกุศลธรรมาผลมันก็ออกมาชั่ว แล้วเรานั้น ต้องคิดให้มาก ไม่ใช่ว่าเราเป็นอิสระเราอยากทำอะไรก็ทำ เพราะว่าตัวกิเลสในใจนั่นน่ะมันยิ่งใหญ่ มันทำให้เราเนี่ยมีความโลภมันทำให้เราเนี่ยมีความโกรธมันทำให้เราเนี่ยมีความหลง มีความโลภนั่นแหละได้เท่านี้ก็เอาเท่านั้น ได้เท่านั้นจะเอาเท่านู้นใหญ่เท่านี้ไม่พออยากใหญ่กว่านั้น มันก็ไม่สิ้นสุด ในที่สุดมันก็ทำให้เราต้องขวนขวาย ทำให้เราต้องต่อสู้ทำให้เราต้อง มีอะไรต่างๆเยอะแยะที่กิเลสมันจะพาไป เพราะว่า เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์นั่นท่านว่าเกิดมาเพื่อการต่อสู้ ไม่ใช่ว่าเกิดมาธรรมดา ชีวิตจึงต้องแปลว่าการต่อสู้มันต้องต่อสู้ ต่อสู้ยังไง ในเมื่อเราเกิดมาทุกวันนี้เราสู้ทุกวัน ถ้าไม่สู้ก็ตาย อย่างนี้ เราสู้ก็อะไร เราสู้ก็ลมหายใจ เราหายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจออกไม่เข้าก็ตายเราก็หายใจมา50 60 70 80 90 100 ปี ก็หายใจหยุดหายใจเมื่อไหร่มันก็เรียกว่าตายนี่เรียกว่าการต่อสู้ และเมื่อต่อสู้ก็ต้องมีแพ้มีชนะ แต่ถ้าท่านทำอกุศลาให้เกิดแก่ตัวของท่านก็ถือว่าแพ้ถ้าหากว่าท่านทำกุศลาทำมาให้แก่ตัวของท่านท่านก็ถือว่าชนะท่านก็เลือกเอาก็แล้วกัน ชนะแล้วเราชนะแล้วเราก็ได้สวรรค์นิพพานเราแพ้แล้วเราก็ได้นรกเป็นเครื่องตอบแทน เราชนะแล้วเราก็ได้สวรรค์เป็นเครื่องตอบแทนสวัสดี
สาธุ